ค่ะอิง YouTube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำปุ๋ยแบบง่ายๆค่ะ ปุ๋ยจากเศษอาหารนะคะ เศษอาหารที่เราเหลือกินค่ะ เศษเปลือกมะม่วง อันนี้คือเปลือกมะม่วงนะคะ หลังจากที่เรากินเสร็จแล้ว ทั้งที่เราจะเอาไปเทใส่ต้นไม้ เรามาทำปุ๋ยแบบนี้มันจะดีมากกว่าค่ะ เราเอามาฝังดินนะคะ มาลงใต้ดินเนี่ยเศษอาหารนะคะนี่จากเศษอาหารที่เราจะล้างถ้วยล้างชามนะคะ เราก็เก็บใส่ถังไว้นะคะ ไม่ต้องเอาไปทิ้งให้เป็นเป็นสกปรก พวกแมลงวันอะไรตอมนะคะ เรามาทำประโยชน์ในจุดนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมค่ะ เราก็สะสมใส่ถังไว้นะคะค่ะ ค่ะวันนี้อาหญิงก็จะพาท่านผู้ชมมาทำแบบปุ๋ยหมักแบบง่ายๆนะคะค่ะเราก็จะมาขุดดินนะคะ ขุดฝังดินค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะมีต้นพริกค่ะ ที่หญิงปลูกพริกอยู่แถวนี้นะคะ โซนนี้ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็จะฝังตรงนั้นก่อนเพื่ออยากปลูกอ่าพริกเพิ่มนะคะค่ะ ปกติเราก็จะมาทำตรงต้นมะพร้าวข้างต้นมะพร้าวก็ได้นะคะ เวลาเรามีเศษอาหาร เศษเปลือกผลไม้เราอย่ามาทิ้งเฉยๆนะคะ เอามาฝังดินไว้บริเวณรอบต้นไม้ต่างๆก็ได้ แต่วันนี้นะคะหญิงจะทำอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ เพราะว่าอาจจะอยากปลูกต้นพริก เดี๋ยวทำเป็นปุ๋ยดินไว้ก่อนนะคะ ดินจะได้ร่วนซุย จะได้มีแร่ธาตุสารอาหารใต้ดิน รองรับพืชของเราที่เราจะปลูกวันข้างหน้านะคะ ก็โครงการก็จะมีเอา อาจจะมีอาจจะอาจจะเอาน้อยหนาก็ได้ หรือจะเอาพริกหรือว่ามะเขือเปราะก็ได้นะคะ ดูพริกที่หญิงปลูกนะคะ เพิ่งปลูกค่ะ ยังไม่ได้มารดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ปลูกทิ้งไว้ค่ะจนช่วงฝนมาพอดีก็เลยมาปลูกทิ้งไว้ค่ะค่ะ พอดีหญิงได้มาปลูกพริกไว้ตรงนี้นะคะ ก็เลยจะมาทำปุ๋ยหมักตรงข้างๆต้นพริกนี่แหละค่ะ ตรงจุดนั้นมุมนั้นนะคะ ก็อาจจะเอามะเขือเปราะมาปลูกก็ได้ หรือว่าจะเอาพริกมาปลูกก็ได้ หรือว่าจะเอามีต้นกล้าน้อยหน่าอยู่พอดีค่ะ อาจจะมาปลูกตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยจะมาทำปุ๋ยหมักทิ้งไว้จุดนี้ค่ะ เพื่อสร้างแร่ธาตุสารอาหารใต้ดินรองรับไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็มาขุดดินค่ะ แล้วเราก็จะมาขุดนะคะ ทำแบบง่ายๆนี้เลยค่ะ ใกล้ๆต้นพริกนี่แหละ ดูนี่เลยนะคะ ดินเขาจะเป็นก้อนแข็งเป๊กเลยนี่ เห็นไหมค่ะ ดู ค่ะ ดูนี่เลยนะคะ ดินเขาจะเป็นก้อนแข็งเป๊กเลย พอดีเราก็เหมาะมากเลยที่เราจะมาทำปุ๋ยดินในครั้งนี้นะคะ จากเศษอาหารค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เลยเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ สวนหลังบ้านของอาหญิงที่ปลูกผักสวนครัวนะคะ ส่วนมากอาหญิงก็จะทำในสูตรนี้ค่ะ บางทีเราก็ทำเป็น ปุ๋ยหมักแบบปุ๋ยน้ำนะคะ หมักใส่ถังไว้ค่ะ แล้วก็บางทีเราก็ไม่มีเวลาไม่มีอ่า บางทีเราก็ไม่มีเวลาหรือบางทีเราไม่มีกากน้ำตาล บางทีเราก็ไม่ได้ไปซื้อน้ำตาลทรายแดงมาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำนะคะ เราก็มาทำปุ๋ยหมักแบบง่ายๆ แบบทางดินอย่างนี้ค่ะ เราก็จะเอามาขุดอย่างนี้ค่ะ ใกล้ๆต้นไม้ใกล้ๆต้นพริกนะคะ เราทำเลยค่ะ เดี๋ยววันหน้าหญิงก็จะทำเรื่อยๆนะคะทำตรงบริเวณรอบๆของต้นพริกนี่แหละค่ะ เพราะว่าดินเขาก็มีประโยชน์นะคะ ก็จะ ทำปฏิกิริยาย่อยสลายเศษพืช เศษผักต่างๆ เศษอาหารของเรานะคะ ที่อยู่ในดินนะคะ เวลาเรามารดพริกเราก็จะรดน้ำไปด้วย น้ำก็จะช่วยย่อยสลายในตัวทั้งดินทั้งเศษอาหารทั้งต่างๆนะคะ มันก็จะละลายซึมเข้าไปในใต้ดินค่ะนี่แหละการที่เราปลูกผักอะไรก็งามในสวนนะคะ
เพราะว่า อ่านี่แหละ
เราก็ทำ ในจุดนี้ค่ะทำสวนนี้ดีดีมากๆค่ะ ดีเศษข้าวเศษอาหารเศษอะไรก็ได้นะคะ ที่เราเหลือกินค่ะ เราเอามาฝังดินแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะทำเป็นปุ๋ยหมัก เราทำแบบนี้เลยง่ายดีค่ะ มันง่ายมากๆเลยค่ะ พืชผักของเราก็จะ สวยจะงามนะคะ ก็จะดีมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องได้มาใส่ปุ๋ยบำรุงให้มากมายอะไรนี้คือเราทำแบบอินทรีย์มากๆเลยค่ะ แบบง่ายๆแบบบ้านๆด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้อิงก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ